สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยาก Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะพร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง Order and Chaos Online เกมออนไลน์ที่ดีที่สุดบนสมาร์ทโฟน และ ASUS In Search of Incredible.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะ หายหน้าเป็นนานครับสำหรับผมกลับมาแล้วครับกลับมาครั้งนี้ ครับมาพร้อมกับของใหญ่ ของท็อปที่สุดของที่เป็นกระแสมากที่สุดในตอนนี้ครับในเรื่องราวของการ์ดจอ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจาก 295 X2 นะครับเป็นการ์ดที่ AMD ตั้งใจครับตั้งใจเปิดตัวมาด้วยความที่มันเป็นการ์ดที่มี GPU 2 ตัวบนการ์ดใบเดียว มาพร้อมกับชุดน้ำนะครับชุดระบายความร้อนซึ่งเราได้อ่านข่าวไปเมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับข่าวมา แป๊บเดียวฮะของมาแล้ว ครับจริงๆอะของมานานแล้วแต่ตัวผมเนี่ยเลี้ยงลูกป้อนนมป้อนข้าวลูกอยู่ที่บ้าน นะฮะ ผมก็ รีบฮะรีบมาเลยฮะพอรู้ว่ามันมาแล้วก็รีบมาเลยครับก็ใช้เวลาในการเดินทางมาอาทิตย์หนึ่ง นะฮะ ก็มาแล้วครับมาดูกันครับกับเจ้าตัวนี้ฮะ HIS 295 X2 มาดูกัน นะครับสเปคคร่าวๆตามที่หน้ากล่องได้บอกไว้ก็คือเป็น PCI Express Gen 3 แน่นอนชัวร์ป้าบนะครับแรมที่ติดมากับการ์ดตัวนี้คือ8 กิกแบบ GDDR5 8 กิกนี้คือแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือ4คูณ4บวก4กิก กล่องก็ค่อนข้างที่ใหญ่ นะครับสำหรับ HIS โดยพื้นฐานแล้วณตอนนี้ผมยังไม่เห็น 295 X2 ตัวไหนที่ ทำชุดระบายความร้อนออกมา นอกเหนือจาก ที่ AMD ออกแบบนะครับที่เป็นชุดน้ำมาแบบนี้ก็คือหลายๆยี่ห้อยังเป็นชุดน้ำที่ติดมาจากโรงงานอยู่นะครับมาดูครับสำหรับ HIS มีอะไรมาให้บ้างอย่างแรกครับก็เป็นสมุดมาครับเป็นสมุดพับ มีคู่มือมีแผ่น DVD Software Driver นะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ HIS เขาบอกเป็นสติ๊กเกอร์ Power Up อย่างที่2ครับคืออะแดปเตอร์แปลงนะครับจาก DVI-D เป็น HDMI ให้มา1หัวฮะ อย่างสุดท้ายครับอันนี้เป็นทิติมา แหวนครับนะฮะเอาไว้ยึดติดหม้อน้ำกับเคส เดี๋ยวนี้นะครับการ์ดจอใหญ่ๆตัว2 3 4หมื่น ของแถมน้อย bundle น้อยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ย การ์ดระดับหมื่นหมื่นขึ้นเนี่ยหรือว่าการ์ดรุ่นใหญ่ๆอลังการอลังการเนี่ย ของแถมบาน เดี๋ยวมีตัวล็อกนู่นตัวล็อกนี่มาให้มีของแต่งนู่นแต่งนี่เกมก็แถมบางทีการ์ดตัวหนึ่งเนี่ยแถมเกม2เกม3เกมตัวนี้เกมก็ไม่มี ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ดีลกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง ก็เดี๋ยวมาแกะดูตัวการ์ดกันเลย นะครับก็ ดูไปเลยนะฮะทั้งสองส่วน เรามาดูตัวการ์ดกันก่อนในส่วนของหม้อน้ำก็ ทีหลัง โอ้โหเป็นไงฮะ หลายๆคนอาจจะเห็นกันไปแล้วครับสำหรับ 295X2 อย่างที่บอกฮะหลายๆยี่ห้อเนี่ย ทำออกมา แต่ยังคงความเป็นรูปแบบเดิมในเรื่องของชุดระบายความร้อนอยู่ ก็เช่นกันครับ HIS ตัวนี้เหมือนกัน แต่จะขอพูดคร่าวๆในเรื่องของรูปร่างหน้าตา วัสดุฮะ ที่ปิดอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับมีทั้งอลูมิเนียมนะครับที่เป็นการไดสีเทาแล้วก็ไดสีดำมีการใช้น็อตนะครับในการยึดฝาครอบต่างๆแต่สังเกตดูแล้วเนี่ยน็อตจะเป็นแบบหัวจีบ นะครับ หาประแจได้อยู่ครับถ้าเกิดใครอยากแกะเล่นนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แถมมาให้ พัดลมที่ให้มานะครับ1ตัวตรงนี้เป็นใบสีแดงโปร่งแสง นะครับเป็นพัดลมขนาด9เซน1ตัวอยู่ตรงกลางของตัวการ์ดพอดีนะครับยังคงมีอยู่ครับสำหรับพัดลมเพราะว่า ชุดภาคจ่ายไฟเองเม็ดแรมเองนะครับยังคงใช้ heat sink ในการระบายความร้อนอยู่ heat sink นะครับด้านในนะครับในเรื่องของชุดระบายความร้อนของภาคจ่ายไฟก็เป็นทองแดง ตอนแรกผมดูแล้วนึกว่าเป็นแบบอลูมิเนียมแต่ฟินตรงนี้เป็นทองแดงนะครับมองเข้าไปจะเห็นอยู่ด้านข้างของการ์ดนะครับเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันซึ่งอลูมิเนียมสีเทาตรงนี้ เป็นชิ้นเดียวกับฝาครอบด้านหน้า นะครับปิดด้านข้างเอาไว้ด้วย มีการเจาะรูนะครับทำเป็นร่องเอาไว้เพื่อช่วยในการระบายความร้อนไปอีกทางหนึ่ง และสังเกตดีๆครับ สีดำตรงนี้ นะครับแล้วก็บางๆๆๆๆมานะครับจนถึงด้านท้ายของตัวการ์ดเลย ตรงนี้ฮะ เป็นเหล็ก นะครับเอาไว้รับน้ำหนักของตัวการ์ดด้วยสำหรับ R9 295X2 นะครับยังคงมีสวิตช์ เหมือนกันครับเหมือนกับ R9 290 เลยก็คือเป็น Dual BIOS นะครับสวิตช์ตัวนี้ด้านท้ายของตัวการ์ดครับในเรื่องของปลั๊กไฟเลี้ยงอลังการแบบนี้ชัวร์ครับต้องใช้8 pin 2 หัว ด้านข้างครับก็มีช่องนะครับสำหรับลอดสายยางเข้าไป 2 ช่อง ด้านหลังตัวการ์ดครับไม่ได้ปล่อยว่างไว้ให้เปล่าเปลือย นะครับผมมันมี backplate ครับเป็นสีดำ นะฮะเป็นมิเนียมเหมือนกันแต่ความหนาของมันเนี่ย ไม่ค่อยจะหาได้ครับเพราะว่าความหนาของมันเนี่ยประมาณ2 มิลครึ่งเกือบ3 มิล นะครับสำหรับ backplate ด้านหลัง จะมีการเว้านะครับให้เข้ารูปกับชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับอย่างลงตัวเลย ด้านหลังของ GPU ทั้ง 2 ตัวก็จะมีนะครับเหล็กดาม เพื่อที่จะยึด Water Block เอาไว้ทั้ง 2 ตัวเหมือนกัน ด้านหลังครับในเรื่องของการเชื่อมต่อกับหน้าจอต่างๆ Eyefinity รองรับอยู่แล้วครับ 295X2 ทุกตัวตอนนี้ครับมีพอร์ตมาให้ถึง 5 พอร์ต พอร์ตหลักๆที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับก็คือนี่ฮะ DVI-D ครับแบบดิจิตอล1 พอร์ต และอีก 4 พอร์ตที่เหลือครับเป็น Mini Display Port ทั้งหมดเลยอีก 4 พอร์ต ดูตัวการ์ดเสร็จไปแล้วนะครับมาดูกันที่หม้อน้ำกันบ้าง หม้อน้ำนะครับเป็นหม้อน้ำจาก Aztec และแน่นอนชุดระบายความร้อนก็คือ Aztec ทั้ง Water Box เป็นปั๊ม in Water Box นะครับก็คือปั๊มในตัวบล็อกเลย นะครับไม่ได้มีปั๊มนอก หม้อน้ำตัวนี้ฮะ ความหนาของมันคือ 3.5 เซน เป็นหม้อน้ำ1ตอนขนาด 120 มิลลิเมตรมาพร้อมกับพัดลม 1 ตัวครับ ดูจากงานภายนอกแล้วไม่น่าจะเป็นพัดลมที่มีรอบสูง นะครับมีสติ๊กเกอร์ HIS ติดเอามาให้พัดลมก็คือ 120 มิลเหมือนกันเป่าอัดเข้าไปที่ฟินระบายความร้อน นะครับพัดลมให้มาแค่ตัวเดียวแต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มความเร็วนะครับก็ไปหาพัดลมเปลี่ยนเอาเพราะว่าปลั๊กที่ให้มาฮะ เป็นปลั๊กแบบ 3 พินใช้งานง่าย สายยางที่ให้มานะครับก็เป็นสายยางซิลิโคน ไม่ต้องทำการติดตั้งเพิ่มเติมอะไรแล้วคือเสียบการ์ดปุ๊บนะครับหาทิศทางของสายยางให้ดีอย่าให้มันบิดอย่าให้มันงอมากนักติดตั้งหม้อน้ำ เป็นอันว่าเสร็จนะครับสำหรับการติดตั้งการ์ดง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูเช็คของกันสักนิดหนึ่งนะครับจากโปรแกรม GPU-Z เป็นโปรแกรมยอดฮิตสเปคครับนะฮะมาดู codename ก่อนเลยนะครับมันขึ้นว่าเป็น AMD Radeon R9 200 Series นะฮะ GPU ครับนี่ฮะ เป็น อะไรเอ่ย Vesuvius นะครับอ่านแบบนี้แล้วกัน เทคโนโลยีการผลิตยังคงเป็น 28 นาโนเมตรอยู่นะครับ ทีนี้ฮะมาดูครับ interface เป็น PCI Express Gen 3 แล้วนะครับแน่นอนครับไม่ต้องสืบ Shader ครับ 2816 มาดูตรงนี้กันต่อเลยในเรื่องของ RAM ครับเป็น GDDR5 ขนาด4 กิก Bus width 512 บิต เพราะอะไร เพราะนี่คือการโชว์ GPU แค่ 1 ตัว ครับถ้าเกิดเราอยากจะดู GPU อีกตัวนึงก็คือคลิกเข้าไปเห็นไหมครับก็จะได้เป็น GPU 2 ตัวก็คือ RAM ทั้งหมดเนี่ยเป็น4 กิกคูณ 2 เข้าไปนะครับ Bus width ก็เช่นเดียวกัน 512 บิตคูณ 2 เข้าไป ในเรื่องของ Speed นะครับ GPU clock ครับ 1018 MHz Memory ฮะ 5,000 MHz ครับเอา 1250 คูณ 4 เข้าไป นี่คือสเปคของ 295X2 ตัวนี้ครับ ทีนี้ฮะ ไปลอง test กันเลยครับกับโปรแกรมที่เราใช้กันอยู่เป็นปกติทุกครั้ง นะฮะคือ 3DMark 11 เราจะเล่นในโหมด Extreme เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคะแนนจะออกมาที่เท่าไหร่ ไปกันเลยฮะ ในเรื่องของพัดลม นะครับพัดลมจากหม้อน้ำเนี่ยทำงานที่รอบความเร็วปกติเท่าเดิมคือ พัดลมรอบต่ำนะครับเสียงที่รบกวนนั้นแทบจะไม่มีเลย แต่ในเรื่องของพัดลมที่ตัวการ์ด มีการเร่งรอบขึ้นมานิดนึงครับไม่เยอะ พอจะมีเสียงให้ได้ยินบ้างนิดๆหน่อยๆครับ ความพริ้วไหวของภาพนะครับจากโปรแกรมนี้ ถ้าถามว่าจากที่ผมเคย test การ์ดมาหลายๆตัวเนี่ย ต้องยอมรับครับว่า 295X2 ตัวนี้ ให้ความ smooth ให้ความเรียบ นะครับ ได้ในระดับที่ ดีมากเลย อันนี้พูดถึงในสเปคหรือว่าความเร็วของตัวการ์ดที่เดิมๆนะครับ system ก็ธรรมดาธรรมดา ขอพูดถึงสเปคนิดนึงนะครับสเปคนะครับนิดเดียวจริงๆก็คงจะเป็น รายการของเรารายการเดียวฮะที่เดียวในโลกฮะที่ใช้ system แบบ HTPC มา test การ์ด 295X2 นะครับ CPU ฮะเราใช้เป็น Sandy Bridge ครับ i7 3770K นะวิ่งความเร็วก็ 3.5 กิก เมนบอร์ดก็เป็นจาก ASRock ครับ Z77 Mini ITX ขอบคุณ ASRock ด้วยนะครับ Hard Disk ครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ OCZ Vertex นะครับจาก Memory Today นี่ Hard Disk แรงๆนะครับ ที่สำคัญครับ หลายคนบอกว่า เฮ้ย Power G-View จะไหวเหรอนะฮะ1,000 วัตต์ตัวนี้เราใช้ test การ์ดหนักๆ ตัวใหญ่ๆมาทุกตัว ถามว่าเคยมีปัญหาไหม ต้องบอกตามตรงเลยครับ ไม่เคย ไม่เคยนะฮะ ก็ ลองดูครับ system บ้านๆแบบนี้ test 295X2 ที่เดียวในโลกแน่นอน นะครับ บางทีเนี่ย คนเอาไปใช้สเปคนู้นสเปคนี้ overclock กัน คะแนนออกมาก็ ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวรอดูเอาแล้วกันครับว่าสเปคบ้านๆเราแล้ว test คะแนนออกมาในโหมด extreme จะเป็นไง แค่นี้แหละ เข้าใจตรงกันนะ ออกมาแล้วครับ ในโหมด extreme คือ X 8260 ยอมรับโดยดีว่า คะแนนที่ได้ออกมานี้ ไม่ได้มีการตัดต่อ ไม่มีการใช้ตัวแสดงแทน ภาพที่เห็นคือภาพจริง คะแนนที่เห็นคือคะแนนจริง นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการทดสอบแบบคร่าวๆจาก 3DMark 11 กับการ์ด HIS 295X2 ในเรื่องของคะแนนที่ได้ออกมานั้นหลายๆคนเห็นแล้วบางคนอาจจะงง เฮ้ย ทำไม system บ้านๆแบบนี้ทำไมมันได้คะแนนเยอะอย่างนี้อ่ะ นี่ CPU Sandy Bridge นะ i7 3770K วิ่งธรรมดาเลยนะ 3.5 กิก เมนบอร์ด mini ITX นะ แรมกี่กิกเองอะ ทำไมอ่ะ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่สนับสนุน system เราเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็น ASRock นะครับ Memory Today SSD นะครับ Power Supply 1000 วัตต์จาก GView ก็พูดถึงความลื่น ความเรียบ ความไหลสบายๆ ความ smooth ของภาพนะครับจาก 295X2 ตัวนี้ คือถ้ามองตามเป็นจริงแล้วเนี่ยในโปรแกรมแบบนี้นะครับ ถ้า system มันธรรมดา แล้วภาพออกมาได้ขนาดนี้ คะแนนออกมาได้ขนาดนี้ มันคืออะไร มันคือว่ามันรีดพลังงานจากตัวการ์ดออกมาแบบเต็มๆ แน่นอนแหละ การกินไฟหรือว่าการใช้พลังงานจาก system เนี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วทำไม power supply เอาอยู่ ถ้าเมนบอร์ดเราใหญ่กว่านี้นะครับ Crossfire ได้สัก 2 ตัว นะฮะ มีการ์ดเข้ามาสัก 2 ตัว CPU แรงกว่านี้หน่อย นะครับ เราก็จะ test ให้ดูครับว่า power supply เนี่ย GPU เนี่ยเอาอยู่นะ ผมเห็นไปโพสต์ไปคอมเมนต์กันแบบ กากอ่อน พังระเบิดไหม้ ปุ๊โป้งป้างอะไรมั่งเงี้ยเปี้ยงป้าง ผมถามจริงเหอะเจอกันมาเยอะหรือยังเจอกันมาจริงๆหรือเปล่า ผมใช้มาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะฮะกี่ตัวก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นครับแซวเล่นครับคุณเฉิน
เฮ้ยเทปการ์ดจอ
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ S-Trek นะครับที่ส่ง HIS 295X2 ตัวนี้มาให้กับเรา ครับ คะแนนเยอะจริงฮะ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ